ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ท่อ Akrapovic นะครับ ท่อ AK 18 นิ้วนะครับผม ว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เสียง นุ่มขนาดไหนนะครับ ของเจ้ารถ gsxr 150 คันนี้นะครับผม หลังจากที่ผมใช้งานมาประมาณ 4 เดือนนะครับผม ทรงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่อนะครับที่ผมซื้อมาก็ประมาณ 2,000 บาทนะครับก็เป็น ฟูนะครับเป็นท่อฟู แต่ตรงเนี้ย ที่ผมซื้อมามันจะโดน แฟริ่งนะครับ เลยทำให้ไหม้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ท่อ หลังจากที่ผมใช้งานมาประมาณ 4 เดือนนะครับผม มารูปทรงก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับครับเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับผม เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่ผมใช้งานมาประมาณ 4 เดือนนะครับ ลองเบิ้ลนิดนึง เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้ดังมากนะครับ เรามาดูเลยนะครับเป็นของทรงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เรามาฟังข้อดีข้อเสียของ เจ้าท่อตัวนี้นะครับ ท่อ Akrapovic 18 นิ้วนะครับผม ซึ่งมีรูปทรงก็สวยมากนะครับผมสวยมาก ในส่วนของเรามาข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีของมันคือ รอบต้นเนี่ยจะจัดขึ้นนะครับจัดจ้านขึ้น แล้วก็แรงบิดเนี่ย เยอะขึ้นนะครับผม ทำให้พอเวลาออกตัวเนี่ยถ้าจากท่อเดิมนะครับ ก็ท่อเดิมเนี่ยจะไม่ค่อยจัดจ้านนะครับตอนรอบต้นแต่ว่ารอบปลายเนี่ยมันจะไหลแต่ว่าพอใส่ท่อนี้แล้ว รอบต้นเนี่ยมันจะจัดจ้านกว่าแล้วก็ออกตัวได้เร็วกว่านะครับแต่พอรอบปลายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะไม่ไหลเหมือนเจ้า ท่อเดิมนะครับ ถ้าท่อเดิมเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ รอบปลายนะครับรถของผมเนี่ยก็จะได้ประมาณ104 105นะครับแต่พอใส่ท่อนี้นะครับ รอบต้นจะดีแต่ว่ารอบปลายเนี่ยจะได้ประมาณ103 103นิดๆแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นข้อเสียของมันนะครับผม แล้วก็จะให้ผมใช้มานะครับ 4 เดือน ในเรื่องของน้ำมันครับก็รู้สึกว่า กินน้ำมันเยอะขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากินน้ำมันเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตำรวจนะครับ ผมยังไม่เคยโดนจับเรื่องท่อนะครับ ไม่ทราบว่า มันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็ พอฟังได้นะครับนะสำหรับเรื่องท่อนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทรงก็ดูสวยมากเลยนะครับผม จากรถ GSX R150 นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผม